เน้นๆไปครับใน bet 400นะครับเราได้มา 25,600 บาทเนี่ยไม่ได้ซื้อนะหมุนธรรมดาเอานะ มากราบสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เจอกันอีกแล้วกับช่อง DMK demonking นะฮะวันนี้อยู่กับเกมขุมทรัพย์แห่ง Aztec นะฮะหรือเกมสาวถ้ำนั่นเองนะผมคาใจในรอบที่แล้วนะครับคาใจในรอบที่แล้วนะฮะรอบนี้เอาเงินเข้ามาอีก 10,000 นะครับเอาเงินเข้ามาอีก 10,000 นะครับจะซื้อฟิวเจอร์ทั้งเกมดูอีกสัก 1 เกม 1 คลิปนะฮะเดี๋ยวลองดูฮะว่าการซื้อฟิวเจอร์นะครับมันจะบวกจะปังไหมนะครับเมื่อกี้ก็ได้เล่นธรรมดาไปก่อนหน้านี้แหละนะฮะก็ได้มาพอจิบนะฮะได้มาพอจิบนะฮะอ่ะโอเคนะครับผมจะซื้อที่ bet 30 บาทนะครับซื้อที่ bet 30 บาทนะฮะลองดูครับว่าการซื้อฟิวเจอร์นะฮะในเกมสาวถ้ำณเวลานี้เวลา เกือบเป๊ะกับรอบเมื่อกี้เลยเนี่ยฮะเวลาตอนนี้ 4:26 น.นะครับ 4 โมงเย็นนะฮะ 16:26 น.นะครับเวลาเกือบเป๊ะกับ คลิปก่อนเลยนะครับเดี๋ยวลองดูฮะว่าเวลาเท่าๆกันแบบนี้นะครับจะบวกจะปังไหมนะครับไม่รู้ว่าจะซื้อได้กี่รอบนะครับกับทุน 10,000 บาทนะฮะเอามาน้อยเกินไปนะฮะเอามาน้อยเกินไปนะ ผมก็ค่อนข้างชอบนะครับว่าเกมสาวถ้ำนะฮะมันแตกดีนะครับแต่มันจะแตกดีไหมจากการซื้อนะฮะณเวลาแบบนี้นะครับ โอ้โห รอบแรกก็รอบแล้ว รอบแรกแม่งก็ลอกนะอ้าวจริงฮะจะเป็นแบบนี้ขอหน้าทองแถวแรกโอ้โหหน้าทองแถวแรกไม่มาครับ รางวัลก้อนโตไปครับ เหมือนเดิมเนี่ยฮะยังคาใจกับ EP ที่แล้วอยู่นะครับทุกคนอ่ะไม่ใช่ EP เนี้ยยังคาใจกับคลิปที่แล้วอยู่นะครับว่าการซื้อฟิวเจอร์ ทั้งคลิปนะครับมันจะบวกไหมมันจะปังไหมเนี่ยฮะ มา test ให้ดูอีกหนึ่งรอบครับในคลิปนี้ฮะเดี๋ยวลองดูฮะว่าจะบวกจะปังไหม นะครับ อ่ะรอบแรกขาดทุนไปนะฮะขาดทุนไป ประมาณ 480นะครับรอบที่2ฮะ scatter 5ตัวหน่อยไหมอ่ะ4ตัวเหมือนเดิมนะครับ จะได้รู้กันในคลิปนี้เลยฮะแบบกระจ่างแจ้งอีกหนึ่งครั้งนะครับให้คาใจสุดๆครับ ยิงฮะ combo ต่อไปครับ สงสัยอะไรต้องให้ลองครับทุกคนต้องลองดูฮะถึงจะรู้ครับไม่ลองไม่รู้นะจ๊ะผมบอกเลยนะครับ เสียคือเสียครับได้คือได้ฮะทุกคนนะผมลูกผู้ชายพอเนี่ยที่จะยอมรับเรื่องนี้ได้นะฮะ เพราะผมไม่ได้เอาเงินร้อนมาเล่นเนี่ยผมเอาเงินเย็นที่ผมมีมาเล่นเนี่ยอ่ะไปครับแจ็คมา scatter ครับมีลุ้นฟรีในฟรีนะเนี่ย โอ้ยไม่มาครับ ส่วนสีม่วงครับมารอบนี้ได้กำไรแล้วฮะ รอบนี้ได้กำไรเลยครับ มี combo ต่อฮะ คูณ18ไปแล้วครับ มา เนียนๆ combo กี่ รางวัลก้อนโตไปฮะในรอบที่2นะครับรอบนี้ได้กำไรไปนะฮะเป็นที่เรียบร้อย สวยงามครับรางวัล mega นะฮะข้ามขั้นตอนไปเลยครับรางวัล super mega นะครับ 2,364 หมุนฟรีเหลืออีก3ครั้งนะครับ สองรอบสุดท้ายเนี่ยผมไม่ค่อยแบบอยากลุ้นเท่าไหร่นะเพราะมันไม่แตกเลยดีฮะ เงินรวมรอบนี้ครับได้มา 2,652 บาทนะฮะก็ถือว่าได้กำไรครับ ได้กำไรฮะซื้อไปอีกครับเป็นรอบที่3นะครับ scatter มา4ตัวนะฮะตอนนี้ตัวที่5ฮะ ยังไม่มานะครับก็ยังคงเป็น4ตัวเหมือนเดิม นะครับหมุนฟรีไปอีก10ครั้งนะฮะ รอบที่3ของเราครับรอบนี้จะบวกจะปังหรือเปล่าฮะคิงมา combo ต่อครับอย่างน้อยก็เก็บ stack ไปครับ โอ้โหหน้าแดงผม หน้าแดงผม เป็นแจ็คครับ มาเป็นกราฟ แต่ตัวคูณน้อยไปนิดนึงฮะ โอ้ไม่มี10แถวแรกครับถ้ามี10แถวแรกนี่ตัววาย2แถวพ่วงนะฮะ เสียดายมากครับ เสียดายก็ได้แค่เสียดายฮะตอนนี้ผ่านไปแล้วครับ รอบที่3รอบนี้ดูทรงแล้วไม่น่าจะได้ทุนคืน <laughs> ไม่น่าจะได้ทุนคืนเลยครับทุกคน ไปคูณ14มาอีกนิดเดียวก็ 1,500 แต่ไม่ถึงนะครับรอบนี้ได้มา843นะฮะอันรอบที่4ครับจัดไปกับอีก1รอบครับ รอบที่4 scatter เหมือนเดิมนะครับ4ตัวหมุนฟรี10ครั้งนะฮะ รอบนี้จะบวกจะปังไหม ไม่รู้นะครับเอาเป็นว่าดูไปก่อนนะฮะ10มาฮะพร้อมคิงครับแจ็คมี combo ต่อครับแบบนี้ฮะขอแหม่มโอเคแหม่มมา combo ต่อฮะแบบนี้สีเขียวมาแถวแรกหน่อย เป็นคิงครับสีเขียวมาแถวแรกหน่อยโอ้สีเขียวที่ไม่ใช่10สิ ตอนนี้คูณ10ไปแล้วครับแต่ตัวแตกนะฮะมันเป็นตัวแตกน้อยนะครับทุกคนมันเป็นตัวแตกน้อยนะฮะ สีแดงไปครับ โอ้ไม่มีคิงมาแถวแรกฮะได้รางวัลก้อนโตนะฮะกดข้ามขั้นไปอีก1ครั้งนะฮะ อะไรก็ได้ผมบอกเลยในคลิปนี้ผมขอบวกสัก 20,000 ไปเอาทุนมา10,000ซื้อฟิวเจอร์นี่บวกกำไรสัก 20,000 ไปซื้อไปจบคลิปเนี่ย มันจะได้ไหมนะตอนนี้ก็เท่าทุนนะครับใน รอบที่4นะครับก็ได้กำไรมา6บาทนะฮะก็ไม่ถือว่าบวกนะฮะผมถือว่าเท่าทุนนะครับ ไปครับรอบที่5ครับ Scatter ก็ยังคงเป็น4ตัวเหมือนเดิมนะฮะ เริ่มเกมไปครับกับเกมสาวถ้ำฮะ ลองดูได้ครับทุกคนใครอยากจะเล่นใครอยากจะซื้อมันๆนะฮะลองจัดหนักจัดเต็มดูนะครับโอ้โหพลาดที่เป็นสีเขียวไม่มาแถว2นะฮะ king ครับ เปลี่ยนเป็น แจ็คครับพ่วงไปแหม่มสวยๆมาขอเปลี่ยนเป็นสีเขียวหน่อย โอ้เปลี่ยนไม่เปลี่ยนเป็นสีเขียวครับแถวที่3ฮะ รางวัลก้อนโตครับได้มา816บาทฮะลุยกันต่อครับ7รอบครับ โอ้โหตื่นมาไม่เป็นเอฮะ ตอนนี้ขาดอยู่อีก400ครับ รอบนี้ก็จะได้ทุนนะฮะถ้ามา400นะฮะอีก3รอบ4รอบสุดท้ายครับ มาอีกนิดเดียวครับ สีแดงไป กำไรฮะ500ครับ กำไร537บาทครับในรอบนี้ฮะ โอเคก็ถือว่ากำไรเยอะนะฮะแต่เป็นกำไรไม่ค่อยเป็นเยอะเท่าไหร่นะครับ รอบที่6ครับ ไปอีก 1,500 นะครับ scatter 4ตัวเหมือนเดิมนะครับยังไม่เห็นวี่แววว่าจะมา5ตัว6ตัวเลยนะฮะ มีตัววายครับพ่วงไปเต็มกราฟครับแต่ตัวคูณยังน้อยอยู่ฮะตอนนี้ตัวคูณยังน้อยอยู่ฮะ มี combo ต่อไปครับ รอบนี้กำไรนะฮะมีตัววายครับพวกสีเขียวครับรอบนี้ต้องหมื่นฮะ นี่เอาความมั่นใจมาจากไหน เอาความมั่นใจมาจากไหนต้องหมื่นฮะ อุ้ยเกือบไปแล้วครับรางวัลก้อนโตไปครับใน การซื้อฟิวเจอร์นะครับรอบที่6นะฮะได้รางวัล mega ไปอีกแล้วฮะ แบบนี้ก็รางวัล super mega ไปครับโอ้ยแดนยาวๆฮะแบบนี้ลุกขึ้นเต้นโชว์เลยได้ไหม อ่ะ 2,814 บาทกับ bet 30ที่ซื้อไปนะฮะ อีก5รอบครับ รอบนี้ก็น่าจะได้กำไรนะฮะรอบนี้ได้กำไรก็น่าจะเยอะนะฮะทุกคน ไปครับ ได้กำไรเท่าตัวหนึ่งจากที่ซื้อไปนะครับรอบนี้ มีต่อเฉย มีต่อเฉยโอเคครับได้กำไร 1,500 นิดๆนะครับรอบนี้ฮะ 1,560 บาทนะครับ ซื้อไปครับครั้งที่7ฮะ ตัวที่5โอ้โหไม่มาครับ 4ตัวเหมือนเดิมฮะมันกลัวได้เปรียบกันหรือยังไงอะไรยังไงกันไกลไข่ผ้าไหม9 นาทีแล้วครับตอนนี้เราต้องเร่งฝีมือเลยฮะ แหม่มคอมโบต่อครับขอคิง แถว1แถว2โอ้เป็นแหม่มเหมือนเดิมฮะ แตกเก็บ stack หน่อยลูกแตกเก็บ stack หน่อยลูก นี่เก็บ stack เหรอเก็บ stack เหรอสีเขียวต่อไปครับ โอ้ไม่มีแจ็คต่อครับรางวัลก้อนโตฮะกดเพื่อความรวดเร็วครับรางวัลเมกะฮะ 1,224 ครับอีก6รอบครับ แจ็คฮะ แจ็คที่ไม่ใช่แจ็คฟอร์ดนะฮะ3รอบสุดท้ายครับรอบนี้ก็ เหลือ2รอบสุดท้ายแล้วฮะดูทรงแล้วไม่น่าจะได้ทุนนะฮะในรอบนี้ครับน่าจะขาดทุนนะอ่ะขาดทุนครับรอบนี้ขาดทุนไปประมาณ100นิดๆนะครับ100นิดๆนะฮะ ซื้อไปอีก1รอบครับเป็นรอบที่8นะฮะ scatter 4ตัวเหมือนเดิมนะครับ ก็จะซื้อประมาณสัก10รอบเลยนะฮะซื้อสัก10รอบเลยนะฮะให้มันรู้กันไปครับว่าจะบวกหรือจะลบจะอยู่หรือจะไปนะฮะบวกหนักก็จะมีแค่2รอบนะฮะเท่าที่ผมเห็นมานะครับ เท่าที่นั่งดูมานะฮะบวกหนักมีแค่2รอบนะครับนอกนั้นก็ ลบนะฮะกระปิดกระปอยนะครับอะไรประมาณนั้นนะฮะ <coughs> ไม่เปลี่ยนเป็นคิงไม่เปลี่ยนเป็นคิงมึงเอ้ย ค่อนข้างจะเกลือครับค่อนข้างจะเกลือฮะกับการกดธรรมดาเนี่ย โอ้ย เจ็บไม่จำนะครับต้องซ้ำอีกรอบนะฮะแบบนี้ โอ้วายมาผิดช่องครับแล้วก็ไม่แถว1แถว2ไม่พ่วงกันด้วยนะครับ6 7 8นะฮะ มาทุนกลับคืนมา อ่ะถือว่ารอบนี้ขาดทุนไปนิดเดียวครับ ไม่ขาดทุนมากนะฮะไม่ขาดทุนมากนะครับขาดทุนไปแค่36 บาทนะครับขาดทุนไปแค่36 บาทนะฮะ ไปครับรอบที่9ฮะ เข้าทุนอยู่เลยครับตอนนี้นะฮะเข้าทุนอยู่เลยนะครับ scatter 4ตัวฮะ อ่ะ4ตัวจริงๆนะฮะกดเพื่อความรวดเร็วนะครับทุกคนจะได้ไม่เสียเวลานะฮะทุกคนจะได้ไม่เบื่อกันนะครับ แตกคือแตกครับไม่แตกคือไม่แตกฮะลงคลิปให้ทุกคนชมกันไปครับ ทุกคนจะได้ดูเป็นวิทยาทานได้นะฮะว่าเราควรซื้อหรือไม่ควรซื้อหรือควรเล่นยังไงควรเดินยังไงนะฮะ combo ไปครับ ไม่มี combo ต่อได้มา800ครับรอบนี้822นะฮะ8รอบครับขอเฮงๆปังๆเฮงๆปังๆตัววายไม่มาแถวแรกเลยนะฮะมาแค่แถว4นะครับทุกคนอยากให้มันมาแถว2บ้างแถวแรกบ้างอะไรแบบนี้นะครับ โอ้นึกว่าจะปังไอเวน รอบที่9ก็ยังไม่ปังนะครับทุกคน อ่ะไม่ปังแต่ก็ไม่ขาดทุนนะฮะ ไม่ปังแต่ก็ไม่ขาดทุนเลยครับรอบนี้ฮะ ก็ผ่านไปด้วยดีครับรอบที่9รอบนี้นะฮะได้กำไรมา72บาทแล้วนะฮะอีกหนึ่งรอบสุดท้ายก็ถือเป็นกำไรไปนะฮะถ้ามันบวกนะฮะ ไปครับโอ้เต็งจับ เอมาแถวแรกหน่อยอู้ไม่มาครับได้รางวัลก้อนโตอีก1ก้อนนะฮะ708บาทนะฮะ เงินรางวัลรวมครับรอบนี้ได้มา 2,280 บาทนะครับ อ่ะตอนนี้ก็บวกมาอยู่ที่แค่ 2,000 เองนะครับบวกมาแค่ 2,000 เองนะผมจะเพิ่มเบ็ดขึ้นไปนะแล้วก็ ซื้อเลยนะฮะยกกำไรครับรอบนี้ 2,500 นะครับยกกำไรเลยเหลือไว้แค่200พอนะครับหมุนฟรีไปฮะรอบที่10ครับรอบนี้วัดดวงกันไปเลยครับได้คือได้ไม่ได้ก็คือ ได้กำไร200นะฮะ อย่างไม่ได้ก็คือกำไร200นะฮะไว้ซื้อลูกอมกินนะครับซื้อมาม่ากินอะไรประมาณนั้นนะฮะกับความเกลือของเกมนี้นะฮะไปครับ เก็บ stack ตัวคูณไปฮะตอนนี้ครับ ขอแค่ stack ตัวคูณเยอะๆครับแตกมาทีนี่ก็ปังแน่นอนนะครับ2,500เลยนะรอบนี้เฮ้ยลูก โอ้โห เวน อ่ะสรุปผลได้เลยไหมฮะตอนนี้ก็กำไรประมาณ 1,000 นะครับ กำไรยังดีครับกำไร 2,000 ครับพอได้จีบครับ พอได้จีบฮะโอ้โหเพิ่งเคยเล่นแล้วบวกน้อยขนาดนี้นะฮะเป็นรู้สึกตื่นเต้นยังไงไม่รู้นะฮะ ก็ นิดหน่อยนี่ครับได้กำไรมา 2,000 นะผมขอหมุนทิ้งสักหนึ่งรอบได้ไหม สัก2รอบได้ไหม โอ้ย scatter เข้าครับรอบนี้ได้เปรียบเทียบครับอู้5ตัวครับ ได้เปรียบเทียบครับทีแรกว่าจะหมุนทิ้งเฉยๆเขา6ตัวครับแล้วซื้อฟิวเจอร์ไป10ครั้งครับพอมาหมุนธรรมดาฮะได้ scatter 6ตัวครับหมุนฟรี14รอบครับเป็นการหมุนฟรีครั้งที่11นะฮะแต่รอบนี้เป็นรอบพิเศษครับเรากดเอานะครับเราไม่ได้ซื้อนะฮะ รอบพิเศษ มันจะพิเศษจริงไหมเนี่ยอ่ะ 3,000 ครับ อ่ะอย่างไม่ได้ก็ให้มันเน้นๆหน่อยลูก 4,000 ครับ อย่างน้อยผมก็ได้กำไรนะฮะอย่างน้อยผมก็ได้กำไรแล้วนะครับทุกคน ไม่คิดมากแล้วนะฮะไม่เหมือน EP ที่แล้วนะครับไม่เหมือนคลิปที่แล้วนะฮะไม่คิดมากเลยนะครับ ไปครับ 6,000 ฮะแตกหมื่นไปหน่อย แตกหมื่นไปหน่อย อีก6รอบครับ โอ้โหเริ่มจะเกลือครับ 10โอ้สวยเต็มกราฟพร้อมตัว Y มี combo ด้วย นะจ๊ะ โอเคครับหมื่นฮะ ได้กำไร 14,000 เลยครับตอนนี้มี combo ต่อครับโอ้ได้กำไร 20,000 ฮะ EP นี้แก้ตัวได้ครับ มาฮะ สวยงามครับแจ่ม แจ่มจันทร์พิจิตรฮะเปลี่ยนเป็นสีโอ้เปลี่ยนเป็นสีเขียวสีเขียวไม่มาแถวแรกด้วยนะฮะกับอีกหนึ่งรอบสุดท้ายครับ เน้นไปครับใน bet 400นะครับเราได้มา 25,600 บาทเนี่ยไม่ได้ซื้อนะหมุนธรรมดาเอานะอ่ะสรุปผลเลยแล้วกันครับ เท่าที่ผมเล่นมานะซื้อมานะฮะซื้อฟิวเจอร์ไม่เคยแตกดีไม่เคยแตกเยอะเลยนะครับรอบนี้เราหมุนธรรมดานะครับเราหมุนธรรมดา bet 400เราแตกมา 25,000 นะฮะก็ได้กำไรมา 37,219 บาทนะครับก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะฮะในรอบนี้นะครับใครชอบคลิปแบบนี้อีกก็อย่าลืมกดถูกใจนะครับอย่าลืมกดติดตามนะที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะใครที่อยากเล่นเว็บตรงแบบนี้นะครับก็ปักไว้แล้วครับอยู่ที่หน้าโปรไฟล์เลยนะฮะ ซื้อเอาไม่แตกดีหมุนธรรมดาหมุนฟรีได้ฟรีเงินฟรีกินเต็มนะครับคลิปนี้ก็ ขอ ลากันเพียงเท่านี้นะฮะบ๊ายบายนะครับทุกคนจุ๊บๆ